ยิ้มหรือยัง
เอาเอากินขนม
ยิ้มหรือยังน้องเนิร์ดยิ้มหรือยังเนี่ย
ตอนนี้แม่ครัวพ่อครัวขมักเขม้นนะครับ กำลังฟักลาบฟักหมูอยู่
ชายเท่ากำลังตำหมาก ไอเดียยิ้มหรือยังเนี่ย น้องเนิร์ดยิ้มหรือยัง ยิ้มดี น้องเนิร์ดดั้งไม่มีเลยหายไปไหนไม่รู้ ตายตอนแห่
มาเทศ ได้ช่วย องค์ใด
สิบปีขึ้นหลังภาพนี้สิบปี ออกเจ็ดนะไม่ได้วันนี้